Oh, man!
สวัสดีครับ
คุณมาหาใครอ่ะ
มาหาพี่ประสาทครับผม
อ๋อคุณมาหาผมเหรอครับ
โอ้โหพี่นี่ประสาทจริงๆนะครับ
อ้าว คุณเพิ่งรู้เหรอครับ
<laughs>
ว่าคุณประสิทธิ์เขาประสาทตั้งนานแล้วครับคุณ
ไอ้จะบ้าแล้วผมมาหาพี่ประสิทธิ์ครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกคุณให้นะครับ
ว่า
ชื่อจริงๆผมคือประสิทธิ์ประสาทครับ
แล้วทำไมเหลือแค่ประสาทอะพี่
เหลือแต่ประสิทธิ์
อ๋อเหลือแต่ประสิทธิ์
เนื่องจากว่ามันยาวเกินไปครับ
<laughs> อ๋อครับผม
คุณมีอะไรไม่ทราบ
พี่สิทธิ์ครับผมอยากจะสมัครงานครับผม
คุณทำอะไรเป็นเนี่ย
ทอยเส้นได้ครับยิงลูกแก้วได้ดินน้ำมันผมแม่นมากเลยครับผม
งั้นผมรับคุณเลยครับ
โอ้ถึงว่าคุณถึงได้กลายเป็นประสิทธิ์ประสาทนี่เอง
ผมอยากให้คุณมาอยู่กับรายการขบวนการคลุมโปงของเรา
อ๋อเหรอฮะเฮ้ยเอาหันหน้ามาคุยกันหน่อยดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะเข้าสู่รายการขบวนการคลุมโป
คุมโป
งแหมวันนี้เขาเรียกว่ามาบุก
งโอ้โห
โต๊ะทำงานของพี่ประสิทธิ์เลยนะฮะ
ใช่ครับผม
เนื่องจากว่าเขาไม่อยู่เราก็เลยเอาซะหน่อย
แล้วเขารู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้รู้ก็ไม่เป็นไร
เอาเต็มที่เลยแล้วอ่ะ พี่ประสิทธิ์ไงรายการนี่ไงยามสามแก่อะ
ย้ำสามกรอบหูให้เกียรติพี่สิทธิ์กันมั่งเราต้องให้เกียรติเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ทำไมวะ เอ็นดูเขา
จะทำอะไรอย่าไป
เอ็นดูเขา
แหมเขาไม่โกรธยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
อ้าว เขายิ้มตลอดเลยนะฮะอย่างที่สัญญากันไว้ตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะฮะอาทิตย์ที่แล้วว่าเราก็ยังคุมโปงกันอยู่ที่สวนสยาม
ฮะ ครับผม อ๋อเหรอ
ที่สวนสยามเนี่ยแหมสถานที่เขากว้างขวางนะฮะแล้วก็ผู้คนไปเที่ยวเยอะแยะมากมาย
เป็นที่เที่ยวในฝันของเด็กหลายๆคนเลยนะผมว่านะผมก็คนหนึ่งชอบสวนสยามมากเลย
ตอนเด็กเคยไปใช่ไหม
เคยไป
เป็นไงฮะไปทำอะไรบ้างฮะ
จำไม่ได้แล้ว
ดำน้ำ
โอ้
ชอบดำน้ำมาก
ผมชอบดำน้ำดูผู้หญิงใส่บิกินี่ครับ
นะ ชอบดำนี่ไงโตมาเป็นอย่างนี้ไง
ครับ ครับผม
ดูแล้วเหตุผลเป็นอย่างนี้เองสาเหตุนะ วันนี้เราไม่ได้ไป ดำน้ำอะไรนะฮะกระบวนการคลุมโปงของเรา
อ่า
คือจริงๆแล้ววันนี้นะฮะมุกของเราคือรู้จักหมาไหม
ไม่รู้ครับผมคล้ายๆตั๊กแตนอะไรพวกนั้นใช่ไหม
รู้จักหมาไหมคุณเบียร์หมา
รู้
เบียร์หมารู้จักไหม
รู้ครับหมา
ไอหมาเบียร์
รู้ตั้งนานแล้ว
ถ้ารู้จักหมาหรือสุนัขนั่นเองนะฮะวันนี้ฮะเราจะออกเดินทางตามหาสุนัขหายนั่นเองครับ
ครับผม เอางี้ดีกว่าผมว่านะไปชมไฮไลท์ก่อนได้ไหม
ได้
ได้ไหม
เกี่ยวกับหมาน้องหมา
น้อง
กินหมาปะเนี่ย
หมา กินครับกินปรุงรสนิดหน่อยจะป้าไงไม่กินนะ
เฮ้ย กินหมาปะเนี่ย
ไม่กินนะไม่กินนะ
ไปกินนะ
เอาเป็นแดดเดียวแล้วกัน
กินนะไปดูที่น้องหมาเป็นไงครับไฮไลท์ของเราวันนี้ครับ
I feel insane every single time I'm asked to compromise. 'Cause I'm afraid and stuck in my ways, and that's the way it stays. So how long did I expect love to outweigh ignorance? How that look on your face, I may have forced the scale to tip. I'm not insane, I'm not insane. I'm not insane, I'm not insane. Come back to me, it's almost easy. Come back again, it's almost easy.
ฮะหมาผมเป็นไงครับน่ารักไหมฮะเอาไปเลี้ยงที่บ้านสักตัวไหมฮะกินไม่เยอะถ่าน2 ก้อนอยู่ได้ยาวทั้งวัน
นั่นแหละครับก็คือตัวอย่างบางตอนนะฮะของรายการขบวนการคลุมโปงของเราวันเสาร์นี้ครับ
โอ้ ครับผม
ภารกิจตามหาน้องหมาจะเป็นอย่างไร พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมครับ
ถ้ายังไม่พร้อมไปพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการขบวนการ คลุมโปงครับ
พักสักครู่ครับ
เฮ้ยพูดไปแล้ว
Oh, man!